น เอ้า ทำไมแสงไม่ชัดเลยคะ เพราะอะไรเอ่ย หน้ากล้องมัวหรือเปล่า สวัสดีค่ะ <laughs> มีกล่องพิซซ่า <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ได้มีโอกาสจะไลฟ์นะคะ เพราะว่าเจ้าบ้านตำรวจบ้านไม่อยู่นะคะ ก็โอเคนะคะ ต้องรีบไลฟ์รีบเก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าบ้านมา จะมาเก็บผลไม้นะคะ ใส่กล่องไว้นะคะ ใส่กล่อง ไป เดี๋ยวเรามาเก็บไปด้วยกันเลยนะคะ ไปหากล่องที่เล็กๆแล้วนะคะ เอ่อ สามสี่ล้านค่ะ มันไม่มีขายนะคะ ก็เลยต้องเอาใช้กล่องไอศกรีมนะคะ ที่เราใช้แล้ว ใครว่างก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญาหน่อยนะคะ เดี๋ยวสรัญญาก็จะไป เอ่อ ออกหาเก็บผลไม้หรือว่าดูเห็ดนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงสิบนาทีแล้วนะคะ เวลา Sweden ค่ะ บ่ายโมงสิบนาที วันที่สิบสี่สิงหาคมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินเองก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ อืม เดี๋ยวแต่ขอชั่งหน่อยนะคะ จะได้รู้ว่าเก็บได้เท่าไหร่ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ผสมผสานหน่อย ผสมผสาน อุ้ย เดี๋ยวต้อง ต้องไปเอาถุงมือ วันจันทร์แล้ว ใครว่างก็แวะเข้ามาคุยกับสรัญญาหน่อยค่ะ ขอใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้องใส่ถุงมือ เฮ้ย ทำไมภาพไม่สวยเลยนะคะ ภาพมืดๆ เกี่ยวกับอะไรเอ่ย อืม บลูเบอร์สวยมากเลยนะคะ บลูเบอร์รี่สวยงามมากค่ะ จะเก็บไว้กินเองนะคะ <laughs> สรัญญาก็ทำเป็นเนาะ สรัญญาก็ทำเป็นทำเป็นลืมนะคะ ว่าจะช่าง ลีลานะคะ ลีลาเยอะ เออเพราะว่ากล่องนี้สองกิโล สองลิตรครึ่ง ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ได้เท่าไหร่ หนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโล อุ้ย อุ้ย ตก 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 หนึ่งกิโล หรือหนึ่งกิโล ได้เท่านี้ คงจะกิโลครึ่ง แนะนำนะคะ ถ้าใครได้ผลไม้ บลูเบอร์รี่ บลูแบร์นะคะ ก็ทำอย่างนี้เก็บไว้นะคะ รสชาติไม่เสียนะคะ รสชาติ เก็บได้เป็นหลายปีเหมือนกันนะคะ ถ้าใครใช้ไม่หมด ถ้าใครใช้ไม่หมดมันก็เก็บไว้ได้หลายปีนะคะ กิโลครึ่งพอนะคะ กล่องนี้ สวัสดีค่ะ ให้ให้ Tack så mycket. <laughs> Thank you. Blueberry. Uh, ett, ett halvt kilo blueberry. Jag ska använda själva. Oj. Uh, tack, tack, thank you. <laughs> ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> โอ้ What the นกด้วยนะคะ มีนกด้วย Ett and half kilo. Ett and half kilo. I cannot speak so many English, but I can talk Swedish. I can speak Swedish. <laughs> Oh, we have to save blueberry. Blueberry. We eat every day. Breakfast. แหม smoothie. Sorry, I I cannot. Ah, ice. Oh, yeah, yeah, but ice cream is we buy. <laughs> Uh, my husband, he like it. <laughs> I like too. I love it too. Yes, thank you. สวัสดีค่ะ <laughs> หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ กล่องนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าใส่อัดอัดไม่ดีนะคะ เออ nice, thank you. Nice to meet you. Welcome to Saranya Thaemphudsa. <laughs> I am Thai, but I live in Sweden. I like to go is Vad heter den sko då? <laughs> Vad heter sko nu då? ชื่ออะไรล่ะ ภาษา อังกฤษ โอ้ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษ เอ่อ ป่านี่คืออะไรเลย ลืมอีกแล้ว ใครจำได้ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ต้องเดี๋ยวผสมกันหน่อยนะคะ ต้องชั่งก่อน คนมันสองป่านะคะ อีกป่าหนึ่งก็ประมาณนิดเดียวนะคะ เอ่อ อันนี้กิโลสองขีด Tack, thank you, tack så mycket för att ni tittar. หนึ่งกิโลสองขีดก็เหลือสามขีดนะคะ สี่ เซไอศครีม เราเห็นกล่องนะคะ เราเห็นกล่อง แต่เราโชว์บลูเบอร์รี่นะคะ อีก โอ้ย very nice. This very nice. เพราะว่าให้มาสะเด็ดน้ำนะคะ สองขีด อันนี้อีกสามขีดนะคะ อันนี้อีกสามขีด ดู Vadå? Du yam, vad sa du? Du ge, uh, du gärning. Uh, vad betyder sorry? นี่ก็อีกนะคะ อืม Du måste. But I hope but I I I hope I understand what you writing writing เนาะ <laughs> ก็เป็นสองสามกิโลนะคะ ได้สามกิโลแล้วสามกิโลแล้ว Three kilo three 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 number three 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 kilo three kilo เออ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  Tre kilo สามกิโลแล้วก็ได้สี่ห้าโลหรือเปล่าสามกิโลแล้วสามกิโลแล้วสวัสดีค่ะตำรวจบ้านไม่อยู่นะคะตำรวจบ้านไม่อยู่ จะอันนี้เอากิโลเดียว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้สรัญญานะคะ เดี๋ยวสรัญญาจะเข้าป่านะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์สด ไม่งั้นก็จะถ่ายวิดีโอนะคะ ยังไม่มีงานเข้านะคะ วันนี้ อืม อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ โอ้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  ใครเอ่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับหนึ่งไลค์นะคะ Thank you very much วันนี้ต้มมาอุบ <laughs> Thank you Thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ อยู่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะ อยู่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ได้ ไม่มีกล่องนะคะ กล่องไปหาแล้วนะคะ กล่อง ไปหาซื้อหลายร้านแล้วค่ะ ไม่มีก็ต้องใส่กล่องอันนี้นะคะ อืม สามกิโล สามกิโลครึ่ง อืม สี่กิโล สี่กิโลครึ่งนะคะ เอ๊ะ ทำไมมันต่างกันเยอะ เป็นเพราะอะไรเอ่ย เป็นเพราะอะไร แฟนก็บอกกล่องกล่องไอศครีมฉันกล่องไอศครีมฉันเขาว่างี้ <laughs> ถ้าเขาไม่ให้เก็บเราก็ทิ้งไปแล้วนะคะ อืม เอ๊ะถ้าเพราะอะไรเอ่ยเดี๋ยวช่างอันนี้ก่อน อันนี้ก็กิโล โอ้โห กิโล หนึ่งกิโลครึ่ง กิโลครึ่ง กิโลครึ่ง ที่แปลกใจ คือปก ก็กิโลครึ่งนะคะ กิโลครึ่ง อืม <laughs> มันสงสัยกับตาชั่งอยู่นะคะ สงสัยกับตาชั่งอยู่นะคะทำไมมัน กิโลครึ่งทำไมมันไม่ได้ สรัญญาอะอะอะ มันก็สองขีดนะคะ สรัญญาก็งงอยู่นะคะ <laughs> สรัญญาทำอะไรไม่รู้ อ่าสวัสดีค่ะคุณอภรสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะมานะคะ ขอบคุณสำหรับ กำลังใจค่ะ เก็บ บลูเบอร์รี่ไว้กินเองนะคะ แต่ก็ชั่งนะคะเพื่อความ สนุก <laughs> เพื่อความสนุก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเอามาชั่งให้ดูเนาะใกล้ๆ อืม ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ใจดีที่สุดเลย เอ้าอันนี้กว่า เอ๊ะงงนะคะ ชั่งเหมือนกันแต่ว่าทำไม ทำไมถึง เอ่อ <laughs> สงสัย สงสัยสรัญญาจะ นี่ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว อืม อ๋อ สวัสดีค่ะ ไม่ทำงานนะคะ ไม่ทำงานมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ จะกลับ จะกลับเมืองไทยก็เลยตื่นเต้นนะคะ จริงๆแล้วงานที่ทำก็มีพักร้อนนะคะ แต่ว่า โอ้โห อันนี้เยอะมาก งงนะคะกับ กิโลนะคะ แล้วก็ ผลไม้ด้วยนะคะ ผลไม้ทำเหมือนกันแต่ว่า ปริมาณกับน้ำหนักไม่เท่ากันนะคะ กลับมาจากเมืองไทยค่อยมาตั้งต้นใหม่ค่ะ แต่ไม่รู้จะมีงานไหมนะคะ ถ้ากลับมาจากเมืองไทยมันก็เป็นหน้า มันก็เป็นหน้าหิมะ เขาเรียกอะไรนะ หน้าใบไม้ หน้าใบไม้ร่วงแล้วนะคะ แล้วคุณอำพรไม่ทำงานเหรอคะ หรือว่าเลิกแล้ว หรือเข้าบ่าย ขอบคุณขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยว เออสรุป ว้าวครึ่ง เออเป็นเท่าไหร่แล้ว เออสามสี่โอ้ห้ากิโลพอดีนะคะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละห้ากิโลนะคะ <laughs> ใช้หลายวันเลยนะคะทำเวลาหลายวันเลย อืม ห้ากิโลนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ชั่วโมง กว่าๆนะคะ แล้วก็มาถึงบ้านก็มาเก็บอีกหลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็ สามสี่อืมใช่ค่ะห้ากิโลพอดีนะคะ ก็ได้ไปแล้วสิบกว่าสิบกิโลนะคะ ที่แช่แข็งไว้ แล้วก็อันนี้อีกห้ากิโลก็สิบห้าแล้วนะคะ ก็จะไปเก็บอีกสักห้ากิโลหรือว่าสิบกิโลก็จะพอแล้วค่ะ เพราะว่ากลับมาจากเมืองไทยก็คงจะวายแล้วนะคะ ผลไม้ เดี๋ยวสรัญญาจะเอาเข้าช่องแข็งแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจคุณอำพรแล้วก็ ใครไม่รู้นะคะ อีกหนึ่งคนชื่ออะไรเอ่ย อืม ใคร The The Onyx of ใครก็ไม่รู้นะคะ ชื่อ สวีเดนไม่ ชื่อฝรั่งไม่เนี่ย แพรแพร <laughs> อ่านไม่รู้ไม่รู้คนไทยหรือเปล่า Thank you very much. Tack så mycket för att ni tittar. Vi ses nästa videoklipp. Bye bye. Hej då. เจอกันใหม่นะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ Thank you. <laughs> สรัญญาเนาะ